ตั๋วช้างยังต้องเรียกพี่สิบตำรวจตรีหญิงใช้เวลาสี่ปีย้ำว่าสี่ปีพุ่งพรวดไปเป็นร้อยตำรวจเอกนะครับเห็นว่าเธอคนนี้ไม่ธรรมดานะครับแต่การพุ่งพรวดที่ว่านั้นเธอมีตั๋วช้างหรือมีตั๋วดีหรือมีตั๋วอะไรกันแน่นะครับถึงสามารถพุ่งพรวดไปถึงขนาดนี้แล้วอีกไม่นานนะครับตำรวจหญิงคนนี้จากสิบตำรวจตรีไปเป็นร้อยตำรวจเอกแล้วมันจะกลายไปเป็นนายพันนายพลเลยหรือเปล่านะครับอันนี้เพจชื่อดังเอามาแฉแล้วบอกว่าช่วยหน่อยช่วยจัดการหน่อยเถอะเรียกร้องไปถึงรังสิมันต์โรมเรียกร้องไปถึงพรรคก้าวไกลฟังดูก็น่าตกใจอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีเพจเพื่อนตำรวจครับ เขาออกมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการเลื่อนชั้นของนายตำรวจหญิงเนี่ยหลายคนเลื่อนกันแบบพุ่งพรวดภายหลังเข้าอบรมหลักสูตรกอศที่เปิดอบรมทุกปีปีละถึงสี่ครั้งนะครับโอ้โหปีละสี่ไตรมาสเลยคุณผู้ชมครับโดยยกตัวอย่างร้อยตำรวจโทหญิงคนหนึ่งซึ่งโอ้โหเนี่ยฮะไม่ธรรมดานะครับมีตั๋วช้างหรือมีตั๋วดีอะไรกันแน่คุณผู้ชมครับผู้เข้าประกวดเวทีนางสาวไทยรายหนึ่งเห็นไหมเป็นอดีตนางงามคุณผู้ชมครับไปเป็นตำรวจนะ อยากเปลี่ยนแปลงความเหลื่อมล้ำแต่ตัวคนพูดล้ำกว่าคนอื่นไหมครับโอ้โหเธออย่างล้ำเลยนะล้ำหน้าไปไกลมากนะครับก้าวโคตรไกลเลยคุณผู้ชมครับสิบตำรวจตรีอยู่สองเดือนนะร้อยตำรวจตรีตอนเดือนกันยายนหกสี่ติดร้อยตำรวจโทมิถุนายนหกห้าต่อมามิถุนายนหกหกติดร้อยตำรวจเอกคือพุ่งมาก โหอะไรพุ่งเนี่ยอะไรพุ่งเนี่ยนะพุ่งมากเหลือเกินตั๋วช้างยังเรียกพี่หลักสูตรกอศขอสงวนไว้เพื่อทายาท พี่พ่อแม่เสียชีวิต ในขณะปฏิบัติหน้าที่เท่านั้นครับล้ำเองทุกดอกแล้วบอกว่าอยากว่าเปลี่ยนแปลง ล้ำเองทุกดอกอยากบอกว่าเปลี่ยนแปลงแล้วก็บอกอีกนะครับว่าหลักสูตรกสขอสงวนไว้เพื่อทายาทพี่พ่อแม่เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่เท่านั้นครับไอ้พวกร้องร้องเต้นเต้นชอบลาไปอีเวนต์คัดมันออกไป โอ้โหนะ นะแล้วก็บอกว่าขอรังสิมันต์โรมเนี่ยนะจากก้าวไกลมาช่วยกันชำแหละหน่อยนะ โอ้โห แล้วล้ำทุกดอกแล้วบอกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงนะนี่ นะ คุณผู้ชมครับมันยิ่งเน่ายิ่งเฟะนะฮะยิ่งขุดยิ่งเจอนะครับสำหรับระบบอะไรแบบเนี้ยที่มันฝังรากลึกอยู่ในระบบข้าราชการไทยสร้างความไม่เป็นธรรมให้เกิดขึ้นอย่างหนักหน่วงอย่างมากมายมหาศาลประชาชนคนไทยเรียกร้องให้เกิดการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงอย่างหนักหน่วงครับมาแล้วครับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนน้ำพริกกากหมูสูตรเมืองน่านนะครับของแท้แน่นอนดั้งเดิมโอ้โหสุดยอดความอร่อยเลยครับคุณผู้ชมครับผมไปหามาอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับเนี่ยฮะของแท้จากมันเป็นสูตรเมืองน่านนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรไม่ใส่มะแขวนหลายคนไม่ชอบมะแขวนนะ กล่องนึงเนี่ยนะครับน้ำหนักแปดสิบกรัมขายแค่เพียงเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ ขายเจ็ดสิบเก้าบาทนะแปดสิบกรัมเนี่ยสวยๆเลยคุณผู้ชมครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือเข้าไปใน inbox กล่อง Easy ยุคลเพจ Normal ยุคล Easy New Online นะครับ สอบถามทีมงาน เนี่ยรสชาติจัดจ้านกำลังกินเลยไม่เผ็ดมากนะครับผมย้ำนะเป็นสูตรเมืองน่านสูตรโบราณสูตรจากต้นตระกูลนะครับกล่องละแค่เพียงเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับน้ำหนักแปดสิบกรัมนะหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับผมยุคลก็เน้นสินค้าชุมชนช่วยอุดหนุนสนับสนุนชุมชนเป็นทีมข่าวเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับถูกมากนะครับ ราคาแค่เพียงเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นกำลังกินกำลังดีเลยนะครับก็แพ็กเกจจิ้งชุดนี้นะฮะจะทำเป็นอย่างดีเห็นไหมฮะนะมีฝาปิดเรียบร้อยนะครับพกพาไปรับประทานเอาไปไหนมาไหนได้สะดวกอย่างแน่นอนนะครับอันนี้เป็นสูตรจากผู้เฒ่าผู้แก่เลยนะครับที่เอามาค้นหาแล้วก็เอามาผลิตแล้วก็เอามานำเสนอกับคุณผู้ชมถ้าหากว่าอยากจะสนับสนุนสินค้าของยุคลของชุมชนนะครับเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาในคอมเมนต์ลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับด้านล่างก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่พิมพ์ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ก็มีกดเข้าไปสอบถามกับทางทีมงานได้เลยหรือไม่ก็เข้าไปใน inbox หรือว่ากล่องข้อความสอบถามหรือคอมเมนต์ลิงก์ไลน์เนี่ยส่งมาได้หมดครับชุดละแค่เพียงเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับหากคุณผู้ชมสนใจแล้วก็จะสั่งซื้อรวมกับผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนที่ขึ้นชื่อของเราซึ่งขายมาแล้วเนี่ยหลายเดือนนะครับอย่างปลาสลิดทอดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้หนึ่งชุดมีสี่ตัวนะครับตัวกำลังพอดีทานส่งตรงนำเข้ามาจากอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับชุดละแค่เพียงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นน้ำหนักก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าถึงสามร้อยกรัมนะครับคุณผู้ชมครับสี่ตัวเน้นๆทอดสดใหม่ส่งถึงคุณผู้ชมมีหลายคนนะครับที่ชื่นชอบเป็นอย่างมากสนใจพิมพ์ว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือว่าเข้าไปพูดคุยในลิงก์ไลน์นะครับจะสั่งซื้อทั้งปลาสลิด แล้วก็น้ำพริกกากหมูพร้อมกันไปเลยเนี่ยนะครับก็จะ save ค่าจัดส่งส่งไปทีเดียวเลยครับมันก็จะเรียบร้อยดีหรือไม่คุณผู้ชมก็อยากกินไส้กรอกไหมฮะอันนี้สูตรของยุคลเลยนะครับสูตรของยุคลกับทีมงานหนึ่งชุดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็จะมีขนาดตั้งแต่แปดถึงสิบลูกน้ำหนักเน้นๆเลยนะครับสี่ร้อยกรัมแต่ว่าไส้กรอกของเราเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเมื่อได้ไปเนี่ยเอาไปเวฟเอาไปทอดเอาไปนึ่งกินได้เลยนะครับเพราะว่ามันยังดิบอยู่แต่ถ้าเป็นปลาสลิดก่อนหน้านี้เนี่ยสุกแล้วนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือว่าในลิงก์ไลน์กดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยหรือกล่องข้อความครับเพจ Easy ยุคลเพจ Normal ยุคลเพจ Easy New Online ได้ทั้งนั้นเลยนะครับจะสั่งซื้อตั้งแต่น้ำ น้ำพริกกากหมูใช่ไหมน้ำพริกกากหมูเจ็ดสิบเก้าจะมาถึงปลาสลิดทอดหนึ่งร้อยหกสิบเก้าไส้กรอกอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็ปิดท้ายด้วยหมูแผ่นครับหมูแผ่นนี่จากนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับผมเนี่ยจะไปเฟ้นหาสินค้าชุมชนตามสถานที่ต่างๆที่ดีที่มีคุณภาพเป็นการส่งเสริมพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยตามจุดยืนของสื่อแบบ Easy New Easy ยุคลนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้านช่วยเหลือชุมชนนะครับ หมูแผ่นหนักหนึ่งร้อยกรัมราคาแค่เพียงเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับเก้าสิบเก้าบาทสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาไม่ว่าจะเป็นลิงก์ไลน์ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์หรือในกล่องข้อความเพจ Easy ยุคลเพจ Normal ยุคลได้ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยฮะก็สั่งเข้ามาเป็นชุดใหญ่เลยก็ได้ชุดใหญ่ไฟกระพริบสามารถสนับสนุนส่งเสริมชาวบ้านได้หลายพื้นที่นะครับไล่ตั้งแต่น้ำพริกกากหมูสูตรเมืองน่านปลาสลิดทอดจากบ่อที่ดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีมาถึงไส้กรอกสูตรยุคลแล้วก็หมูแผ่นที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ